เหอ ทำไมเจ้านั่นถึงดูเหมือนวายร้ายมากกว่าฉันอีกนะ โฮสอยากได้ skin ที่ดูเหมือนวายร้ายมากกว่าถันชานหรือไม่ เอ่อ ไม่ล่ะเกรงใจ แตก แตกไรมึง อย่าเอาแต่หลบสิวะ แน่จริงก็ลองรับดาบของข้าดูเซ่ พอดีไม่ได้ชอบไม้ป่าเดียวกันน่ะนะ ไม่ใช่ดาบนั้นโว้ย เดี๋ยวโชว์อะไรให้ดู จงออกมา อสรพิษวารี เสือเขี้ยวดาบเพลิงสายฟ้า อสรพิษวารี โจมตีธาตุน้ำ เสือใช้เพลิงสายฟ้า ก่อนหน้านี้ในบัลลังก์สี่ทิศ นี่ข้าต้องนั่งบนบัลลังก์นี้ไปอีกนานแค่ไหนกันนะ เฮ้ย ไอ้ระบบหนังหมา เอาการ์ตูนมาให้อ่านหน่อยดิ ฮอสหนังหมา ระบบไม่มีบริการนั้น ชิ กากว่ะ อย่างไรก็ตามตั้งแต่เริ่มต้น ระบบจะหยุดที่ interface รีไซเคิลนี้ มันคืออะไรอ่ะ การรีไซเคิลร่างกายใหม่ของคนตาย สามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธวิเศษได้ และความสามารถของผู้ตายจะคงถูกเก็บรักษาไว้ มีแบบนี้ด้วยเหรอ ใช้หนึ่งครั้งโชคเจ็ดพัน เฮ้อ ว่าแล้ว แต่มันอาจจะไม่ได้ขาดทุนขนาดนั้น งั้นลองดูสักครั้งก็แล้วกัน รับทราบ ถันชาน ความสามารถของแกนี่ไม่เลวเลย ใช้การรีไซเคิล ได้รับไข่มุกเก้าวิญญาณ ความรู้สึกของการถกตึงระหว่างร่างกายและวิญญาณนี้ ไอ้สารเลว แกเปลี่ยนศพของข้าให้เป็นอาวุธวิญญาณ ข้าจะสับแกให้เป็นชิ้นๆ แม้กระทั่ง เอาละหมดเวลาเล่นแล้ว ลองลิ้มรสค้อนของตัวเองดูหน่อยเป็นไง ค้อนแห่งเพลิงอาชูรา เออ ขอแสดงความยินดีกับ host สังหารถันชาน โชคของ host บวกห้าร้อยคะแนนวายร้ายบวกหนึ่งหมื่น เฮ้ย ตายสักที ฮะ เฮ้ยใครเล่นน้ำลาย กลับมา มันถูกโจมตีด้วยบางอย่าง อสรพิษวารีและเสือเขี้ยวดาบเพลิงสายฟ้าสัมผัสมัน และวิญญาณของพวกมันก็ถูกเผาไหม้ อากาศสดชื่นต่างจากข้างในใช้ได้เลย และมันไม่มีกลิ่นที่น่าสะอิดสะเอียนของพลังเซียนในอากาศ ดูเหมือนว่าข้าจะโชคดีมากที่ได้มาถึงคิวชูจริงๆ ถันชานมันตายไปแล้วนี่ แล้วนั่นมัน ข้าเป็นผู้ใต้อานัตของท่านมารสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ ปีศาจพิษ Thank you หลายๆ ที่เจ้าฆ่าถันชานให้ข้า ข้าเลยใช้ร่างกายนี้มายังคิวชูได้สำเร็จ เป็นตัวโกงที่มารยาทดีจริงๆ บอกแม่งทุกอย่างเลย มารหรือที่รู้จักกันในชื่อมารจากนอกอาณาเขต ซึ่งเป็นภัยคุกคามชั้นสูงสุด ที่อยู่เหนือคิวชูและโลกอมตะ เช่นเดียวกับเหล่ามารนอกเขต มารสวรรค์ เป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดในโลกอมตะเช่นกัน และถึงแม้ว่ามันจะมีน้อย แต่พวกมันก็เป็นอมตะ และทำได้เพียงผนึกไว้เท่านั้น พวกมารมีความสามารถที่แปลกประหลาดและไม่สามารถคาดเดาได้ มันสามารถลอบเข้าไปในความฝัน ล่อลวงและทำลายสิ่งมีชีวิตทำให้เสื่อมทรามและพินาศ มารจะมีศาสตร์ลับที่เรียกว่ามารสิงสู่ สิ่งมีชีวิตที่ได้รับผลกระทบจากมัน ในที่สุดจะกลายเป็นพาหนะของมัน ปล่อยให้จิตสำนึกและพลังของมารแทรกซึมไปยังทั่วทุกมุมของคิวชูและแดนอมตะโดยตรง แทรกซึมไปทุกหนทุกแห่งและไม่อาจป้องกันได้ เอ่อ แกคือมารใช่ไหม อย่าได้กังวล ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของโฮสและอาวุธวิเศษลับต่างๆจะต้องได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน ภายในลูกบอลสีดำ ถันชานตายแล้ว และสิ่งที่คุมร่างกายของมันตอนนี้คือปีศาจพิษ สำหรับเรา ถันชานเป็นเพียงภาชนะในการเรียกสหายของเราเท่านั้น สิ่งสำคัญกว่าตอนนี้คือการเปิดช่องทางระหว่างเมืองซูหลิงกับต่างโลก กุญแจสู่สวรรค์เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในแผนการของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ หมัดคงกระพัน เจ้ายอมใช้พลังของกระดูกอมตะแล้วสินะ แกต้องตาย ดาบมรณะ ดาบโลกันคู่ชิงเหรียญ แม้แต่พลังของกระดูกศักดิ์สิทธิ์อมตะ ก็ยังใช้ในการตัดสินผลลัพธ์ไม่ได้ ข้ากังวลมาก แม้ตอนนี้ข้าก็ยังไม่กล้าพูดเลยว่าอูเย่จะชนะไหม อู่ห้าวเฉิงดูสงบมาก บางทีเขาอาจจะมีแผนสำรองก็ได้ ยังไงข้าก็ว่าอูเย่จะชนะอยู่ดี ในท้ายที่สุด ดวงตาศักดิ์สิทธิ์มรณะบวกกับกระดูกศักดิ์สิทธิ์อมตะ ไม่เพียงแต่จะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วก็ได้ พวกเขาเริ่มแล้ว อูห้าวเฉิง ข้าชนะ จับได้สักที อูเย่ สิ่งที่ไม่ใช่ของเจ้า ยังไงมันก็ไม่ใช่ของเจ้า เอ่อ อะไรกัน ทำไมข้าใช้กำลังภายในไม่ได้ กระดูกศักดิ์สิทธิ์ของข้า และดวงตา เออ ข้าได้กลับมาแล้ว ดวงตาของข้า